นะครับ แล้วก็ คลิปนี้นะฮะ ก็เขาขอเข้ามาเยอะนะฮะเพราะว่าผมเคยบอกไปไว้ว่า จะทำคลิปเซตหลังวาล์วนะฮะคลิปเซตหลังวาล์วให้ดู ก็เดี๋ยวมาเป็นคลิปนี้เลยแล้วกันอันนี้เป็นฝา125นะฮะ อันนี้ก็ทางโรงกลึงก็จัดการเซตไม้ผมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมไม่ได้เซตเองนะแต่ว่าก็รู้วิธีเซตว่าเซตอย่างไรบ้าง นะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องการเซตหลังวาล์วเนี่ย มัน จะทำได้ในเฉพาะ กรณีรถที่ทำแคมทำวาล์ว นะฮะ เพราะว่าอะไรแคมเดิมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเซตหรอกครับเพราะว่ามันเป็นค่าโรงงานมาอยู่แล้ว ถ้าคุณอยากจะเซตหลังวาล์วเนี่ย นะ ตัวปัจจัยหลักเนี่ย ก็คือแคม ปัจจัยหลักก็คือแคมเดี๋ยวผมดึงแคมออกมา คือตัวแปรสำคัญเนี่ยอันนี้เป็นแคมแต่งนะของลูก56มิลอันนี้จะเป็นแคมเดิม นะดูองศาจะแตกต่างกัน ดูลิฟต์นะฮะ จังหวะ overlap มันจะต่างกันอันนี้เป็นแคมเดิม ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นแคมแต่ง นะฮะ คือปัจจัยหลักจริงๆเนี่ยตัวแปรสำคัญในการที่จะคำนวณตัวเลขออกมาได้จริงๆเนี่ย ต้องมาจากแคมอย่างแรกนะฮะต้องมาจากแคม ไม่ใช่ว่าแคมเดิมแต่ว่าคุณจะไปเซตหลังวาล์วให้มันสูงขึ้นก็ มันไม่มีประโยชน์นะฮะคือใช้แคมก็ใช้ถ้า คุณจะใส่แคมแต่งเนี่ยในวาล์วเดิมลูกเดิมเนี่ยคุณไปหาแคมที่มันตรงสเปคก็ได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็ใส่ได้เลยนะใส่ได้เลยแล้วก็ตั้งวาล์วใหม่นะฮะไม่จำเป็นต้องไปเซตหลังวาล์วอะไรมันถ้า ในกรณีที่คุณอยากจะเซตจริงๆคุณต้องใช้แคมที่มันองศาสูงนะเพราะว่าแคมองศาสูงเนี่ยมันจะ กดลงไปแล้วรีเทนเนอร์เนี่ยส่วนมากรีเทนเนอร์เนี่ย แคมแต่งที่มันยกเยอะเกินเนี่ยรีเทนเนอร์เนี่ยมันจะไปชนรีเทนเนอร์ก็คือตัวเนี้ยครับ นะ รีเทนเนอร์ก็คือตัวนี้ซึ่งมันจะอยู่ บนหลังสปริงวาล์วในลักษณะนี้ นะ แล้ววาล์วก็จะอยู่ในลักษณะนี้ แคมแต่งที่มัน มีองศามีลิฟที่ยกสูงๆเนี่ย มันจะกดลงไปเยอะ ในเมื่อมันกดลงไปเยอะเนี่ย แน่นอนครับว่ามันต้องไปชนกับ บูชวาล์วตัวนี้ตัวใน นะมันจะไปชนกับบูชวาล์วตัวนี้ซึ่งในบูชวาล์วตัวนี้มันจะมีซีลกั้นวาล์วอยู่ ถ้ามันชนเนี่ย ก็แน่นอนฮะมันทำให้ซีลก้านวาล์วแตกหรือบางทีสปริงนั่งหรือไม่ก็บางทีนะวาล์วจะกดไม่ลงเพราะว่ารีเทนเนอร์มาไปค้ำแล้วก็มันไปกดอยู่กับตัวบูชตัวนี้ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องเซตหลังวาล์วกันแต่ว่าตัวแปรสำคัญเนี่ยลูกเดิมไม่ต้องไปเซตเลยครับหลังวาล์วใช้แคมแต่งสเปคที่มันมี องศาที่มันรับกับวาล์วเดิมดีกว่านะถ้าใครที่ขึ้นลูกไปแล้วขึ้นลูก53 54 55ถึง57 58อะไรก็แล้วแต่ถ้าขึ้นลูกใหญ่ๆเนี่ย ขยับไซส์เยอะๆเนี่ย ก็ค่อยไปเปลี่ยนวาล์วแล้วก็ไปเซตหลังวาล์วกันอีกทีหนึ่งสำหรับขั้นตอนเนี่ยขั้นตอนวิธีการเซตเนี่ย คุณไปหาแคมมาก่อนคุณต้องรู้สเปคแคมที่คุณจะใช้ก่อนนะ เริ่มขั้นตอนการเซตเนี่ย คุณก็ต้องวัดนะ อย่าไปแคมเดิม คนอื่นเซตยังไงผมไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้คือวิธีที่ผมเซตนะ ก็ใครจะบอกว่า ผมเซตแบบนั้นคุณเซตแบบนั้นคุณเซตแบบนี้อันนั้นก็แล้วแต่นะฮะแต่อันนี้คือวิธีเซตของผมนะฮะ มั่วไม่มั่วมันก็เรื่องของผมนะฮะมันก็คือเป็นวิธีของผม นะฮะแคมเดิม อยู่เท่าไหร่อันนี้เป็นแคมเดิมนะเวฟ125ลูก standard นะฮะแคมเดิมติดรถ28นะฮะไอจุด2ก็ไม่ต้องมาคิดมันก็ได้นะ แล้วก็วัดเอวก่อน เอวเท่าไหร่ เอว28วัดยอดแคม32 32.2 28.2นะ28เราก็นับไป28 29 30 31 32แคมตัวนี้จะยกอยู่ประมาณ 4.2 มิล 4.2 มิลนะเสร็จแล้วปุ๊บเราเปลี่ยนแคมเดิมออก อันนี้มาหาดูแคมแต่งเราไปซื้อแคมแต่งมา1ตัว นะ เราตั้งโจทย์จากแคมตัวนี้ก่อนนะตั้งโจทย์จากแคมตัวนี้ก่อนแคมตัวนี้เอวเท่าไหร่ เอว 24.7 นะเอว 24.7 ลิฟแคม ยอดสูงเท่าไหร่ 31.1 31 มิลนะ31 มิล เอวเท่าไหร่เอว24 31 24.5 24 25 26 27 28 29 30มันจะยกอยู่ประมาณ 6.5 นะฮะมันจะยกอยู่ประมาณ 6.5 มิล ทีนี้เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงที่เอวของแคมเนี่ย มันผอมกว่า แคมเดิม แคมเดิมเท่าไหร่28เอว28แคมแต่งเท่าไหร่ แคมแต่ง24ซึ่งต่างกัน4มิล ต่างกัน4มิลปัญหาที่ตามมาคืออะไร ปัญหาที่ตามมาก็คือ อันนี้เป็นวาล์วเดิมนะ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูวาล์วไอเสียเดิมกับวาล์วไอเสียแต่งที่ทำมาแล้วนะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ที่เขาจำเป็นต้องเซตหลังวาล์วเพราะตัวนี้นะ แล้วก็ปัญหาที่เขาต้องเซตหลังวาล์วเป็นเพราะว่าบวกลบออกมาแล้วเนี่ยบวกลบเนี่ยเอวระหว่างเอวแคมกับความสูงของลิฟแคมตัวเนี้ยนะ ตัวเนี้ยแคมแต่งมันยกเยอะกว่าประมาณเกือบ2มิลหรือว่า2มิลครึ่งนะฮะยกเยอะกว่า2มิลครึ่ง ก็เลยต้องมาเซตเนี่ยที่ก้านวาล์วตัวเนี้ยหลังวาล์วตัวเนี้ย นะถามว่าเซตยังไง นะ แคมเนี่ยแคมแต่งเนี่ยเอวมันเล็กกว่า ซึ่งเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ย นะ อ่ะ เอาแคมแต่งใส่เข้าไปในฝา นะฮะซึ่งใส่เข้าไปในฝาเนี่ยผมได้ทำการใส่สปริงแล้วก็วาล์วแต่งไปแล้ว1ตัว ทำไมอ่ะ แฟลชดับเหรอ หรือว่ายังไง แฟลชดับกด stop กดใหม่นั่นแหละ เอามาต่อมาเมื่อกี้นี้แฟลชมันดับไปนะ <coughs> ซึ่งวาล์ว ID ตัวเนี้ยผมใส่เป็นแคมที่เขาเซตมาแล้ว แล้วก็ใส่แคมเข้าไป นะสังเกตดูว่าตัวปลายก้านวาล์วเนี่ย ที่มันโผล่ออกมาเนี่ยจากรีเทนเนอร์วาล์วเนี่ย มันจะสูงกว่าวาล์วเดิม เดี๋ยวผมวัดจากตัวนี้ให้ดูแล้วกัน <coughs> งงไหมฮะถ้างงก็เดี๋ยวคอมเมนต์ถามมาแล้วกันเดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้ทีละคนถ้ามีเวลานะ อ่ะดูง่ายๆแคมเดิม ไม่ใช่แคมเดิมวาล์วเดิมนะ วาล์วเดิมตัวนี้ จากยอดของวาล์วอ่ะมาถึงตรงไอ้ที่ล็อกกับเล็บวาล์วเนี่ยที่เป็นร่องอยู่เนี่ยเท่าไหร่ นะฮะ ประมาณ4มิล ประมาณ4มิลนะ แล้วมาดูแคมตัวนี้มาดูวาล์วที่ทำการเซตไปแล้วเท่าไหร่ 6.9 ตีซะว่า7มิล นะ <coughs> ทำไมความสูงแล้วก็ความยาวเนี่ยมันถึงต่างกัน นะ เพราะว่า แคมเดิมกับวาล์วเดิมเนี่ยเขาเซตค่ามาเนี่ย กับกระเดื่องวาล์วเนี่ย ให้มันกดได้พอดี นะฮะ แล้วก็ในกรณีที่ใส่แคมไปแล้วเนี่ย นะ ทำไมเราต้องมาเพิ่ม หลังวาล์วตัวนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าหลังวาล์ว นะฮะหลังวาล์ว หลังวาล์วก็คือวัดจากฐานสปริงอ่ะ ตัวฐานสปริงที่เงาๆอยู่ข้างในเนี่ยที่ผมยังไม่ได้ใส่แผ่นรองสปริงลงไปเนี่ยยังไม่ใส่แหวนรองสปริงเนี่ย นะ วัดขึ้นมา เพราะว่าเวลาเราใส่แคมไปแล้วเนี่ยถ้าเราเอาหล่น ถ้าเราเอาระยะเดิมเนี่ย ของหลังวาล์วตัวเนี้ย คือกระเดื่องเนี่ยมันจะกด คือพูดง่ายๆว่า กระเดื่องเดิมเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเราขันลงไปจนสุดเนี่ยมันก็จะกดไม่ถึงเพราะฉะนั้น เราต้องเซตหลังวาล์วตัวใหม่เนี่ยให้มันสูงขึ้นมาเพื่อรับกับกระเดื่องตัวนี้ นะฮะเพื่อรับกับกระเดื่องตัวนี้ คือพูดง่ายๆว่าตัวแปรสำคัญเลยเนี่ยในการเซตหลังวาล์วของคุณจริงๆเนี่ย นะ คุณต้องเอาตัวเลขมาจากแคม นะฮะ ต้องเอาตัวเลขมาจากแคมเป็นหลัก นะ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่า ไอการเซตหลังวาล์วก็อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือการทำไมต้องเซตหลังวาล์วนะฮะเพราะว่าเวลากดลงไปเนี่ย บางทีเนี่ยรีเทนเนอร์วาล์วตัวตูดไอตัวตูดรีเทนเนอร์วาล์วเนี่ย ตัวเนี้ย ถ้าแคมยกสูงๆเนี่ย คุณต้องไปบวกลบด้วยว่าคุณสมควรจะวัด หลังวาล์ว ขึ้นมาเท่าไหร่นะฮะหลังวาล์วก็คือจากฐานสปริงเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกไปแต่บอกไม่หมดนะอันนี้บอกใหม่นะคุณวัดขึ้นมาจากฐานสปริงเนี่ยฐานสปริงตัวล่างเนี่ย ก็คือฐานสปริงตัวเนี้ยขาวๆเนี่ยวัดขึ้นมาเลยจนมาถึงตรงตัวนี้ เนี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมวัดให้ดู อันนี้ก็ตัวเก่าผมมันเสียไปแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่มันก็เสือกไม่มีก้านวัดด้วย นะก็เลยต้องใช้ตัวนี้แทน นะ ขึ้นมาสูงเท่าไหร่ ขึ้นมาสูง28ของเดิมเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมวัดของเดิมให้ดูแล้วกัน วัดไม่ถึงอีก ของเดิมก็จะอยู่ใกล้เคียงนั่นแหละแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันตัวเลขเท่าไหร่นะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราสมควรจะใช้หลังวาล์วเท่าไหร่เนี่ยนะ อันนี้เน้นๆเลยนะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราสมควรจะใช้หลังวาล์วเท่าไหร่เนี่ยหลังวาล์วก็คือ จากฐานสปริงขึ้นมาจนถึงตัวที่ล็อกเล็บวาล์วเนี่ยตัวที่ล็อกเล็บวาล์วเนี่ย เราวัดขึ้นมานะ กดแคมลงไป ไม่รู้คนฟังจะสับสนหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ผมเริ่มจะสับสนในการอธิบายแล้วนะ <laughs> นะ เราจำลองขึ้นมาเลยใส่แคม ใส่วาล์วใส่รีเทนเนอร์วาล์วใส่ไปให้ครบครับ ใส่กระเดื่องวาล์วไปด้วย แล้วเราก็ลองหมุนดู หมุนได้เปล่า ติดหรือเปล่า ถ้าหมุนได้คล่องผ่านไปได้ก็แสดงว่านั่นน่ะหลังวาล์วของคุณได้แล้ว นะ สปริงมันนั่งหรือเปล่าตอนหมุนเนี่ยให้ดูด้วย หาช่องดูให้ได้นะฮะ เนี่ยหมุนไป เดี๋ยวจะส่องไฟเข้าไป พยายามหาดูให้ได้ หามุมดูให้ได้นะฮะว่า นั่น ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าแต่ว่าผมเห็นนะ คือสปริงไม่นั่งแล้วก็รีเทนเนอร์ไม่ชนกับซีลก้านวาล์วเนี่ยนะครับคือผ่าน นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอธิบายยังไงนะให้ คนดูเนี่ยเข้าใจง่ายๆนะฮะ ก็คือหลักการการเซตหลังวาล์วเนี่ยมันไม่มีอะไรมากครับก็คือตัวแปรสำคัญเนี่ยที่จะออกมาเป็นตัวเลขได้เนี่ยคือคุณต้องมีแคมก่อน นะไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณจะไปเซตหลังวาล์วกับวาล์วเดิมเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรฮะ นะฮะ ยังไงก็คลิปนี้นะฮะหวังว่า หลายๆคนอาจจะเข้าใจแล้วก็อาจจะมีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจ นะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบาย ในคลิปต่อๆไป จะบอก คลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะฮะถ้าเดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะพา ไปถ่ายคลิปนะฮะที่ร้านที่ผมส่งอะไรเนี่ยไปทำนะฮะเผื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะฮะ แล้วก็การดูการฟังแล้วก็การอธิบายเนี่ย อาจจะดีขึ้นกว่าที่ผมอธิบายมานะฮะยังไงก็คลิปนี้ ฝากคลิปไว้คลิปหนึ่งนะฮะก็เป็นเวลานานพอสมควร นะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ บอกได้คำเดียวฮะว่าตัวแปรสำคัญจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะบอกให้ละเอียดให้ได้ละเอียดจริงๆเนี่ยคือคุณต้องรู้ ว่าแคมของคุณยกเท่าไหร่ นะฮะ ตัวแปรสำคัญตัวเลขสำคัญที่จะออกมาได้เนี่ยคือขึ้นอยู่กับแคม นะฮะ ฝากไว้เท่านี้กันแล้วกันนะฮะ สำหรับคนที่ชอบเข้ามาแล้วก็มาด่ามาว่าเนี่ยนะฮะ ก็ฝากเอาไว้เรื่องนึงนะฮะเพราะว่าการทำรถเนี่ยแต่ละคนเนี่ย มันมีตัวเลขที่อาจจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นผมทำแบบนี้คุณทำแบบนู้น มันก็ทำไม่เหมือนกันแล้วการวิ่งการอะไรมันก็แตกต่างกันนะฮะ ถ้าใครเก่งกว่าก็คือ ก็ทำคลิปออกมาเลยครับทำคลิปออกมาแล้วก็มาแชร์ให้คนอื่นได้รู้นะฮะ อย่ามาต่อว่าคนอื่นเขาในแนวที่แบบว่า ในทางที่ไม่ดีนะฮะ เพราะว่าที่ผมทำคลิปเนี่ยก็ทำคลิปเพื่อให้เป็นแนวทางไม่ได้เอามาโชว์ไม่ได้เอามาว่าผมเก่งอะไรแต่ว่าทำมาดูเพื่อให้เป็นแนวทางนะฮะยังไงก็ฝากคลิปสั้นๆด้วยฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ